สิ่งที่มันสำคัญเนื้อหาสาระของเราก็คือว่าณวันนี้บริษัทในเครือทั้งหมดมี ของเฉพาะกลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยมียอดขายทั้งหมดประมาณ 100,000 ล้านนะครับ การที่เราจะเติบโตไปถึง 200,000 ล้านเนี่ยเราต้องมาดูว่าบริษัทในเครือทั้งหมดที่เราแยกเป็น business unit เนี่ย แต่ละ business unit ถือว่า ประสบความสำเร็จในเรื่องของผลกำไรในเรื่องของผลประกอบการนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือการที่เราจะเพิ่มตัวเลข revenue ของเราอีก1เท่าเนี่ย มันคงไม่ใช่เปิดเพิ่มอีก54บริษัท นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็ต้องกลับมามองว่าใน54บริษัทของเราเนี่ย เราจะมี business unit ใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงศักยภาพของ54 business unit ของเรา มันอาจจะเป็นบริษัทหนึ่งที่ดูแลในเรื่องของ Central Kitchen นะครับแล้วดึงบริษัทที่อยู่ในเครือทั้งหมดอีก5บริษัทมา อยู่ในโครงสร้างของบริษัทนี้และบริษัทนี้จะเป็นบริษัทที่ผลักดัน นะครับเขาก็จะมี KPI ของเขา มันจะยิ่ง กว่าคำว่า Synergy เพราะ Synergy เนี่ยมันคงจะเป็น1บริษัทบวกกับ1บริษัท แล้วมีผลประกอบการที่ดีขึ้นเป็น3เป็น4แต่ผมมองว่าในการที่เราเข้ามา synergize กันในรูปแบบที่เป็น business unit เนี่ย มันจะมากกว่าคำว่า synergy เพราะว่ามันจะไม่ใช่1บวก1เป็น2ละ มันจะ1บวก1บวก1เป็น10นะครับมันก็คงจะเป็นแนวทางใหม่ที่เรามองว่าภายใน3ปี5ปีเราจะ double ยอดขายของเรา หรือผลประกอบการของเราเนี่ยให้ข้ามไปอีกเลเวลหนึ่งผมเชื่อมั่นว่า เราจะต้องมี business unit ใหม่ๆที่ดึงศักยภาพของ business unit ที่เรามีอยู่แล้ว